สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ขอนแก่นแล้วนะครับ อยู่ขอนแก่นแล้วนะครับ อยู่โซนประตูน้ำครับพี่น้องครับตอนนี้ นี่นะครับ โซนประตูน้ำนะครับ มาหอดแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า เขาที่พักนะครับ นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็ เลยมา กำลังสิออกไปหากินข้าวครับผม ขอนแก่น ที่ประตูน้ำโฮเทลนะครับ บ่มีเวลาไปย่างดอกพี่น้อง ประตูน้ำเพิ่นว่าของหลายหลายเด้ ของหลายนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ มีเวลาไปย่างอยู่นะครับ หมู่เพิ่นกินอาหารเช้าทานอาหารเช้าอยู่ในโรงแรมผม บ่บ่กินนำเพิ่น มาหาถ่ายคลิปเล่นข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวผมสิไปหากินข้าวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปหานั่งกินข้าวแถวทางนอกพู้นล่ะ คิดจะกิน ตำบักถั่วไปจั่งซั้นแหม ตำบักถั่วกับปิ้งไก่ไปจั่งซั้น ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไป พบกับ พบกันกันโซนทางนอกเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเข้า สตูดิโอนะครับ ครับ เอาไก่ย่างนะครับ เครื่องโต ตำบักถั่วแล้วก็ ข้าวเหนียวเด้ออ้ายเด้อ ครับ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  อ่ะมาแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ล้างมือขออนุญาตใส่ส้อมเด้อครับ อืม ตำบักถั่วเลาแหลกดีดี อืมตำมุนดีดีตำจั่งซี้ล่ะมันจั่งเข้าเครื่อง เนาะ บ่ได้ล้างมือพี่น้อง ขอใส่อนุญาตใส่ส้อมเด้อผมขี้คร้านไปล้าง บ่เป็นหยังดอกเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ยครับครับขอบคุณครับ อืมบ่แล้วมือดอก อยู่ขอนแก่นพี่น้องมัน อยู่อัน ถนนมิตรภาพเส้นมาจากโคราชยิ่งเข้าขอนแก่นครับ อยู่ตรงข้าม ศูนย์มิตซูตรงข้ามศูนย์มิตซู ศูนย์มิตซูบิชิศูนย์รถ นะครับ โอ้แซ่บคัก รสชาติตำบักถั่วแล้วครับรสชาติปิ้งไก่ไก่ย่างวิเชียรบุรีพี่น้อง ตอนนี้สิอยู่ขาออกเด้อ ขาออกทั้งทั้งขอนแก่นมาโคราชนะครับ
โอ้ยยังเลย
เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ดอกเพราะว่าลูกค้าเพิ่นบ่ขาดไหมผมมาเข้ามานี่ ลูกค้าเพิ่นบ่ขาดมาตลอด เพิ่นเฮ็ดซอยกันพ่อแม่ลูกเพิ่น เป็นครอบครัวที่น่ารักแฮง รสชาติมันเข้าถึงเข้าถึงกัน อาหารอีสานครับ บางเทื่อไปกินนี่บางร้านนี่หรูเด้ เป็นร้านหรูเป็นร้าน หรูหราแต่ว่ารสชาติก็บ่ได้ บ่ได้ถึงแก่นแบบนี้ ตอนนี้เป็นร้านที่เพิ่นเฮ็ด น้อยๆข้างทางแต่ว่ามันรสชาติมันแซ่บพี่น้องถึง อืม เขาแฮงว่าให้คนอีสานอยู่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เวลาแม่งกินข้าว เพิ่นว่า ทำปากจับจับจับเพิ่นว่า อันสิบอกให้อันเขาเฮ็ดปากจับจับจับนี่ มันหมายถึงว่ามันแซ่บมันสุดยอดมัน หาหยังเปรียบบ่ได้เขาแซ่บแบบ ประมาณนั้น อืม บ่เคยกินตำบักถั่วกับปิ้งไก่มันบ่ฮู้ดอกหมอนั่น ร้อยด่ามันก่อนมันบ่ฮู้ดอก มันบ่เข้ามาเบิ่งช่องผมดอกมาจากช่องเด่นชัยดอก
แต่แกมาลงเลย
อืม
อันนี้เรียนเลย มีเศร้าคือ
ขอบคุณครับ เอามาอีก ผมแอบดีใจบางหันพอดีอ้ายเจ้าของร้านแล้วมาถาม แล้วว่ามันเด่นไส้บอแล้วว่า ก็เลยบอกว่าแม่นอยู่ เดี๋ยวไปร่ำบอซุมื้อนี่แล้วว่า ก็เลยบอกเพิ่นว่ามามื้อนี้มาคอนเสิร์ตนั่นล่ะ ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นฮู้ว่าเป็นเด่นชัย เพิ่นเอามาให้อีก ไก่ตัวเครื่องตัวแล้วก็ตำบักถั่วอีกป๊าดผม ผมคือสิกินเบิด บ่เป็นหยังกินบ่เบิดผมสิเพิ่นห่อ กินบ่เบิดเพิ่นก็สิห่อไปกินนำทางพี่น้อง ห่อไปกินนำทาง เทิงกินเทิงห่อมันสิเสียน้ำใจอ้ายเพิ่น
ออกเลย
แซ่บครับ
ได้
เพิ่นขายดีดีลูกค้าเพิ่นบ่ขาดสาย
เอาเรื่องไป
เข้าตลอดบ่จักแก๊บก็มี ผ่านแก๊บลูกค้า ประจำลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็มี เมืองขอนแก่นนี่เป็นเมืองหมอลำพี่น้องเมืองขอนแก่นเป็นเมืองหมอลำเป็นเมือง มีแต่หมอลำหมู่มีแต่หมอลำใหญ่ศิลปิน ก็หลาย นะครับแล้วก็เจริญนำ เป็นเมืองใหญ่อันดับต้นๆอันดับท็อปๆของอีสานเนาะครับเนาะ เป็นตาอยู่ บ้านเมืองเพิ่นก็เจริญหูเจริญตา อืม หนังกรอบๆนี่แซ่บดีบ่แม่นมัน อันนี้เด้อนี่บ่แม่นไหม้เด้มันมันมันหอมมันกรอบกำลัง สุกกำลังกรอบพอดี
มีกับแก้ว แค่กับแก้ว
มาเด้อพี่น้อง ในระหว่างทางในระหว่างทาง ที่มีแห้งเฮ็ดงานฮอดค่ำฮอดเดึกเพิ่นไทยแต่ละเทื่อนี่ เพื่อจะจบคอนเสิร์ตตีหนึ่งตีสอง คือผมก็กินเทื่อเดียวนั่นล่ะ ค่ำมาผมก็บ่กินเดึกมาผมก็บ่กิน ย่างเขาครับครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวผมตัดเขา เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ คิดเงินแหละพี่น้องกำลังให้เพิ่นห่อให้อยู่ เสียดายนะครับ เพิ่นเอามาให้อีกเบิ่งหั่นนี่ กินไปละเครื่องนึงเพราะเพิ่น ถามว่าผมเด่นใส่บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอามาให้อีก เครื่องโต แต่ว่ากินบ่เบิดแล้วถ้ากินผู้เดียว <laughs> แล้วสิห่อไปกินน้ำครับ ห่อไปกินน้ำโอ้ครับขอบคุณหลายๆครับนี่มาแล้วครับผม เพิ่นห่อให้ ครับผมกลับแล้วเด้อบัดนี้ครับกับข้าวแซ่บหลายหลายครับผมโศกๆมันๆลำๆรวยๆครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
สร้างนิวไอ้เสีย